สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงรายการ Queendom ซีซั่น 2 นะครับ วันนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีการ on air ออกมาแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ เจ็ด ซึ่งในวันนี้นั้นเนี่ยก็จะมีการแข่งขันนะครับของ Unit Dance ทั้ง สาม ทีม นั่นก็คือ Loona Brave Girls Hyolyn Uju Sonyeo แล้วก็ Kep1er กับ บี บี จี นะครับ โดยทั้ง สาม ทีม Unit Dance เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการแข่งขันที่น่าดูแล้วก็น่าติดตามมากๆเลย เพราะว่าแต่ละทีมนะครับก็ได้choreography แล้วก็โค้ชสอนเต้นเนี่ยที่ปังแล้วก็เก่งมากๆเลยจากรายการ Street Woman Fighter นะครับ นั่นก็คือ Loona Brave Girls ได้โค้ชโมนิก้ามานะครับสำหรับการคิดท่าเต้นออกแบบท่าเต้นแล้วก็ควบคุมการฝึกสอนการฝึกซ้อมครั้งนี้สำหรับทีม Hyolyn แล้วก็ Cosmic Grils นั้นเนี่ยก็ได้ทีมลาชิก้านะครับมาออกแบบท่าเต้นแล้วก็ควบคุมการสอนไว้ด้วยสำหรับทีม unit สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Kep1er กับ บี บี จี ได้ฮันนี่เจจาก Holy Bank นะครับมาออกแบบท่าเต้นแล้วก็ควบคุมการสอนการฝึกซ้อมนั่นเอง หลังจากที่ประกาศมาแล้วนะครับว่าทีม unit ไหนมีสมาชิกจากทีมไหนมาเข้าร่วมกันบ้าง และก็มีการประกาศออกมานะครับกับโค้ชสอนเต้นของแต่ละทีมแฟนๆเนี่ยก็ยิ่งรอแล้วก็อยากติดตามกันแล้ว ว่าการแข่งขันพร้อมกับโชว์บนเวทีของทั้ง สาม ทีม unit นั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับและในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการโชว์ครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ สาม ทีมจาก unit dance นะครับในทีมแรกนะครับนั่นก็คือ Hyolyn กับ Cosmic Girl นั่นเอง ทั้ง สาม สาวในทีม dance นี่นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย เป็นโชว์ที่มีความฮิปฮอปนะครับผสมกับท่าเต้นที่เซ็กซี่ เป็นโชว์ที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็ความเซ็กซี่เนี่ยลงตัวกันได้ดีมากๆ ทั้ง สาม สาวนะครับแสดงออกมาได้ดีมากๆเลย การออกแบบท่าเต้นต่างๆ จากทีมลาชิก้าเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ ที่สำคัญนั้นเนี่ยชุดของทั้ง สาม สาว Powerpuff Girl นี่นะครับก็ปังมากๆเลยเล่นกับสีนีออนโดดเด่นมากๆ ทั้ง สาม คนนั้นแสดงออกมาได้ดีมากๆจริงๆ ส่ง inner ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ดีมากๆเลย แต่ก็มีแฟนๆบางส่วนนะครับที่บอกว่าได้ดูแล้วเนี่ยโชว์ของทีมนี้นั้นค่อนข้างที่จะรกไปหน่อยนะครับด้วยจำนวนของแดนเซอร์สีสันของชุดจากทั้ง สาม สาวเองรวมไปถึงแดนเซอร์เนี่ยค่อนข้างจะแย่งซีนกันไปหน่อย และในช่วงหลังๆเนี่ยก็มีทั้งใส่หน้ากากนะครับแล้วก็มีทั้งไดไอซ์ที่พ่นควันออกมาพลุต่างๆ อีกมากมายทำให้หลายๆ องค์ประกอบเนี่ยมันดูเต็มแล้วก็ล้นเวทีไปหมดทำให้โฟกัสสาวๆทั้ง สาม คนได้ยาก แต่ว่าโดยรวมนั้นแหละก็ทำออกมาได้เจ๋งจริง ๆ แต่เรานั้นกลับค่อนข้างชอบกิมมิคของการใส่หมวกตอนสุดท้ายนะครับและยิ่งฉาก ending scene เนี่ยที่แต่ละคนนั้นถอดหมวกแล้วก็เปิดหน้าออกมาเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับทุกคนสำหรับในทีม unit ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Kep1er แล้วก็ บี บี จี นั่นเอง ในทีม unit นี้นะครับก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน ตัวเพลงนี่หลายๆ คนค่อนข้างชอบเลยนะครับเป็นเพลงที่สามารถนำมาใช้ในการโปรโมทบนเวทีได้เลยสำหรับเพลงนี้นะครับที่เป็นเพลงที่มีความเซ็กซี่ สาวๆแต่ละคนเนี่ยถ้าเป็นในฝั่งของ Kep1er เนี่ยก็จะได้เห็นลุคนี้กันมาอยู่บ้างแล้วจากการแข่งขันในรายการนะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆมากๆเลยนะก็คือชินบีแล้วก็ออมจีจาก บี บี จี นั่นเองและหลายคนเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยนะครับกับลุคนี้ของทั้งสองสาวเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็น บี บี จี หรือว่าชินบีแล้วก็ออมจีนั้นเนี่ยเต้นเพลงแนวนี้เท่าไหร่ที่สำคัญนะครับออมจีเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆไปมากๆเลยว่าเธอนั้นมีความตั้งใจที่ดีมากๆในการซ้อมแล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับโชว์ของทีมนี้ก็ออกแบบมาได้ดีมากๆแล้วก็แสดงออกมาได้ดีมากๆเช่นกันแฟนๆของ Kep1er เนี่ยออกมาชื่นชมสาวๆตัวแทนที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้มากๆเลยว่าเต้นกันเก่งมากๆส่ง inner ออกมาได้ดีมากๆโดยเฉพาะฮิคารุของเรานะครับได้รับคำชื่นชมมากมายเลยเรียกได้ว่าเป็นตัวเล็กพริกขี้หนูเลยนะครับสำหรับฮิคารุจาก Kep1er และสำหรับทีม dance ต่อไปนะครับทีมสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Loona กับ Brave Girls นั่นเองในทีม unit นี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ให้เป็นตัวเต็งเลยตั้งแต่ดูตอนซ้อมมาแล้วเพราะว่าทั้ง choreography ต่างๆรวมไปถึงการซ้อมเต้นคอนเซปต์ของเพลงเนี่ยหลายคนก็บอกว่าแตกต่างไปจากสองทีมที่ออกมาในก่อนหน้านั้นนะครับทีมนี้นะครับได้ choreography แล้วก็โค้ชสอนนั่นก็คือโมนิก้านั่นเองด้วยความเป็นศิลปะด้วยความ art ของท่าเต้นบวกกับคอนเซปต์ของเพลงแล้วก็สมาชิกแต่ละคนใน unit นะครับทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยรอคอยที่จะดูโชว์นี้แบบเต็มๆมากๆและในโชว์ครั้งนี้ก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับสาวแต่ละคนนั้นส่ง inner ผ่านเพลงนี้ออกมาแบบปังกันสุดๆเลยที่สำคัญนั้นเนี่ยแฟนๆก็รอให้กำลังใจหนึ่งตัวแทนจากพี่สาวกล้า Brave Girls นะครับที่เข้ามาร่วม unit ในครั้งนี้ด้วยก่อนหน้านั้นในซีซั่นแรกที่คว้าอันดับสุดท้ายไปนะครับแต่ว่าในการแข่งขัน unit dance ครั้งนี้เนี่ยสาวๆแต่ละคนก็เลยกลับมาให้กำลังใจและหวังว่าตัวแทนจาก Brave Girls นั้นจะสามารถคว้าชัยชนะที่หนึ่งมาได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในครั้งนี้นั้นเนี่ยสมาชิกทุกคนใน unit นี้เต็มที่กันอย่างมากๆเลยไม่แปลกเลยนะครับที่แฟนๆนั้นจะยกให้ทีมนี้เป็นตัวเต็งสำหรับ unit dance ในการแข่งขันครั้งนี้นั่นเองสำหรับในวันนี้นะครับในรายการนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายมีแค่การแข่งขันของทีม unit dance แล้วก็ประกาศผลการแข่งขันรอบ unit นะครับว่าทีมไหน unit ไหนเนี่ยได้ที่อะไรไปกันบ้างสำหรับในอันดับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกไว้อีกคลิปหนึ่งให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยทุกคนที่ได้ติดตามรายการครั้งนี้ใน อี พี ที่ เจ็ด ของ Queendom ซีซั่นที่ สอง นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างชอบโชว์ไหนของทีม Unit Dance กันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยถ้าให้เรียงลำดับความชอบส่วนตัวของการแข่งขันของ Unit Dance นะครับอันดับแรกเลยเรายกให้กับทีม Loona แล้วก็ Brave Girls นะครับเพราะว่าการแสดงนี้ทำได้ดีจริงๆนะครับอันดับที่สองเราก็ยกให้กับทีม Kep1er บี บี จี นะครับอันดับที่สามเนี่ยเรายกให้กับ Hyolyn แล้วก็ Cosmic Grils สำหรับทุกคนนั้นเนี่ยชื่นชอบโชว์ไหนกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ของเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามอมก k-pop ไว้ด้วยนะครับและสำหรับรายการ Queendom ซีซั่นที่สองนั้นเนี่ยก็รอติดตามในสัปดาห์ต่อไปเลยจาก spoil ของ เอ็ม เน็ต ท้ายรายการเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอะไรให้น่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับ อี พี ที่ แปด ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ